Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผม โอเคครับผมวันนี้ครับ <laughs> อย่างที่เห็นครับ อัดตอนนี้แหละครับ เพิ่งผ่านเลยครับ สดๆร้อนๆ กระท้อนหลายก้อนเลยครับ มาดูดิครับเนี่ย ก็ผ่านจนได้แล้วนะครับสำหรับด่านวิหารทดสอบนะครับ ผมใช้ทีมชุดนี้ในการผ่านนะครับศึกอีหลิงเนี่ยนะครับ ความยากระดับ แปด เพิ่งผ่านครับ หลังจากที่ผมสองดาวมานานนะครับสำหรับชุดนี้แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้วล่ะที่จะผ่านนะครับ ก็ตีให้ดูนะครับ ก็บอกก่อนว่าไม่การันตีว่าจะผ่านทุกครั้ง แต่เราต้องการสามดาวแค่เพียงครั้งเดียวนะนะครับ ด่านนี้นะครับ ทั้งอึดถึกทนครับสำหรับตัวบอสแล้วก็เอ่อ wave หนึ่งกับ wave สองเนี่ยศัตรูของเราก็ทำลายแนวหลังได้ดีนะครับ แต่หลังจากอัปเดต patch ใหญ่แล้วมันมีปัญหาเนี่ย ก็เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า critical มันลดลง ดังนั้นไอตัวที่มันเป็นไอตัวยิง Angry Bird สองตัวทั้งสองด่านเนี่ย มันยิงเลือดเราลดน้อยลงนะครับ พยาบาลก็เลยอยู่ด้วยนานขึ้น แต่ไม่ได้มีผลกับเกมอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมผมใช้นางพยาบาลเนี่ยยังไงก็ไม่ตายอยู่แล้วนะ ถ้าคอยกด ulti ของมันนะครับ เอาล่ะ ไปดูทีมที่ผมใช้ครับผม ผมใช้ทีมอะไร ก็ตามนี้ครับนะครับ ทีมอื่นอย่าไปหวังครับตอนนี้ครับ ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเราถูกจำกัดนะครับ เราถูกจำกัดด้วยตัวละครนะครับ ถ้ามันเป็นคนละฝ่ายเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถเข้าไปสู้ได้กับฝ่ายเดียวกัน สังเกตนะครับ ตัวละครที่เราเลือกเนี่ยก็จะถูกจำกัดลง เช่น กวนหินก็จะหายไป นี่ถ้ามีกวนหินนี่สบายเลยครับ ช้างเราก็จะไม่มีนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ แล้วก็จกหยงก็ไม่มีตัวที่ผมปลุกแล้วเนี่ยนะครับ ใช้หลูเหมิงก็เอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าไอตัวลูกระเบิดด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันระเบิดทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้ชุดนี้นะครับ ใช้โจฉองเป็นตัวสร้างเกาะเพื่อที่จะให้เราอยู่ได้จนถึงที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้เสี่ยวเกี้ยวเนี่ยฮิวแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับ ส่วน combo ที่เราจะใช้ทำให้เราชนะได้สามดาวเนี่ยก็คือฮัตโตริกับลกซุนนะครับ แล้วก็โจผี ไอตัวฮัตโตริเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ดาวมันไม่ได้เกี่ยวนะครับ ที่ทำให้ผมผ่านนี่ไม่ใช่เพราะมันสี่ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่นะครับบอกเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่ ulti ของฮัตโตริครับ เพื่อที่จะทำให้ลกซุนเนี่ยยิงเข้าไปแล้วเนี่ย มันตายนะครับ มันตายตัวหนึ่งแล้วลกซุนก็จะได้เอ่อขึ้นอยู่กับว่าเรามีโชคหรือเปล่า ถ้าโชคเราดีเนี่ยลกซุนยิงไปเนี่ยก็จะได้ ulti ยิงต่อเลยนะครับ ก็คือมันจะต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันจะได้ เอส พี มาหลายจุด สามร้อย กว่าจุดเนี่ย มันทำให้มันยิงต่อเนื่องได้ หรือไม่งั้นก็คือได้ damage เพิ่มนะครับ damage เพิ่ม อันนี้ก็ก็ก็เป็นอีกอันนึงนะครับ หรือว่าได้เกราะได้อะไรพวกนี้แหละนะครับ มันก็ต้องพึ่งโชคพึ่งลาภนิดนึงนะครับสำหรับชุดนี้ ก็ตะกี้ตีสองครั้งก็ผ่านสองครั้งเลย แล้วครั้งที่สองได้สามดาวด้วยนะครับ ก็อยู่ที่การกด ulti ด้านหลังนะครับ ว่าเซตสุดท้ายกด ulti ยังไงนะอ่ะ พาไปดูครับว่าผ่านยังไงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้สามดาวหรือเปล่านะ แต่ก็จะตีจนกว่าจะสามดาวนะครับ แล้วถ้ามัน หลายครั้งมากก็อาจจะตัดคลิปให้ดูแล้วกันนะ โอเคครับผม ไปดูกันครับว่าผ่านยังไง โจผีนะครับจะเก็บ ulti ไว้เอาไว้ใช้ตอนที่ไอตัวแนวหลังของมันใน wave สุดท้ายเนี่ยใช้ ulti พร้อมกันนะครับ เราจะใช้โจผี ในการที่ <laughs> หาวนะฮะมาอัดเสร็จตีห้า ตื่นมาแล้วผ่านพอดีนะครับ ก็จะใช้โจผีในการสกัด skill ครับของทุกตัวที่ เป็นบอสนะครับใน wave สุดท้ายนะครับ ก็จะช่วยเราได้นะครับ แต่ตอนนี้มันติด bug กันหลายเรื่องนะครับยังแก้ไขกันไม่ได้นะครับ โจผีนี้ก็โดน bug ด้วยนะครับ โดน bug อะไร หลังจากเธอใช้ ulti ครับ แทนที่เธอจะกลับมายืนแนวกลางครับ เธอเสือกไปยืนเป็นแท้งแนวหน้าพ่อมึง <laughs> เฮียไปยืนให้เขาอัดครับ และตัวที่บอบบางบอบบางโดนทุบไม่กี่ทีนี่เน่าแล้วนะครับ ก็บอกนิดนึงครับเร่งแก้ไขนะครับ ทีมงานนะโหไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะครับ บั๊กเยอะมาก ตั้งแต่อัปเดตมานะครับ ด่าน wave สองนี้ผมจะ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 ทำแบบนี้นะครับดูนะครับ ปึ๊บแล้วใช้ตัวนี้ยิงครับ เดี๋ยวดูนะครับ ปึ๊บ โอเคตายไปแล้วนะครับ ผมจะนี่เห็นไหมครับ ถ้าหมุนเราฆ่าตัวใดตายได้ด้วยฮัต ulti ของฮัตโตริเนี่ยมันทำให้มีเกราะทำให้มีอะไรพิเศษพิเศษ ไม่ว่าจะได้เกราะหรือว่าได้ เอช พี หรือว่าได้อะไรก็ตามครับ แต่ผมว่าได้ เอช พี ไม่คุ้มเพราะว่าตอนนั้นเราเราจะมี เอช พี ค่อนข้างที่จะเต็มอยู่แล้ว นี่ผมยิงครับ ดูนะครับนี่เห็นไหมครับได้เกราะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นประเด็นครับ อืม ที่จะทำให้เราผ่านด่านนี้ด้านเอง โอเค นี่เห็นไหมผมยืนรอให้เลือดมันเต็มก่อนนะครับ บางทีมันมันฮิวขึ้นนะครับ เออเอาละไปแล้วนะครับ เดี๋ยว wave สุดท้ายผมก็จะกด ulti ของโจฉองก่อนเพื่อกันตัวเองนะครับ เพราะเธอจะตายถ้าถ้าไม่มี ulti ตั้งแต่แรกนะครับ จะโดนอีอีลูกชิ้นโอเด้งเฮียแม่ง สั่งสอนเราซะนอนเน่าไปเลยนะครับ กด ulti โจชองก่อน ตามด้วย ulti ฮัตโตรินะครับ หลังจากนั้นก็จะต้องเป็น ulti ของลกซุนครับ แต่ขอบอกว่าลกซุนเนี่ยต้องรอไปสักนิดนึงก่อนให้เลือดของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลดไปนิดนึงก่อนเพื่อที่ที่ลกซุนเนี่ยจะยิงแล้วตายนะ ไม่งั้นมันยิงแล้วไม่ตายนะครับ เราก็จะไม่ได้ มันมันจะไม่ได้ผล skill ของ ulti ของฮัตโตริ อันนี้ผมบอกอย่างนี้นะครับ ส่วนโจผีใช้ตอนที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย กำลังจะยิง ulti มันจะยิงพร้อมกันสามตัวในในแนวหลังนะครับ แล้วก็จะทิ้ง เอ่อเล่าปี่ไว้ตัวหนึ่ง ที่จะมาใช้ ulti หลังจากที่หายจากการแข่งแล้ว แล้วเล่าปี่ก็จะโดนโจผีเนี่ยแช่แข็งอีกทีหนึ่งอ่ะพูดแล้วงงนะครับ พยาบาลใช้ตามจังหวะแล้วกันครับ เอาดูจะได้ไม่งง เอาไปมาถึงผมรัว เตรียมตัวรัวแล้วครับ รัวรัวพี่น้อง เปิดก่อนครับฮัตโตริตามมาครับ รอสักพักครับ รอสักพัก อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับ เปิดพยาบาลก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ผมยิงแล้วครับ ยิงแล้วครับ เดี๋ยวข้างหลังจะใช้ ulti มานะครับ สามตัวนะครับ โอ้ยนี่ยิงไม่ตาย ไอ้เชี่ยเอ้ยเกือบไปแล้ว มันไม่ยิงสามตัวนะครับ รอบนี้ งานงอกแล้วครับ งานงอกแล้วครับ แบบนี้ครับ อาจจะตายได้นะครับนี่นี่ครับ นี่ครับยิงครับ ยิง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 ตายครับ จะได้เกาะมาครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นี่ครับ แช่แข็งไว้ครับ เดี๋ยว ulti เต็มใช้ ulti เลยนะครับ ไม่ต้องไปรอนะครับ มาแล้วครับ ใช้ครับ สามดาวมาครับ อย่างนี้ครับ ลกซุนยิงซ้ำครับ เรียบร้อยครับ สามดาวครับ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย เนี่ยครับ เรียบร้อยครับผม สามดาวครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ใช้ชุดนี้ครับ แล้วก็เปิด ulti ตามนี้นะครับ ผมรับรองครับ เดี๋ยวมันจะสามดาวให้คุณได้แน่นอนเห็นไหมครับ แล้วของแต่ละอย่างที่ drop นะครับ สำคัญอันนี้เลยครับเนี่ยครับ ใส่สร้อยพันปียูกิครับ นี่ครับ ไม่ต้องพูดไม่ต้องบรรยายแล้วครับ โอเคนะครับ ก็ตีสามดาวให้ดูนะครับ แบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้ก็ได้มาด้วยความยากลำบากนะครับ ก็จะตีผ่านได้นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครตีผ่านบ้างแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมีคนมาแชร์ใต้คลิปไว้ให้ผมบ้างเลยนะครับ ว่าถ้าตีผ่านแล้วมาบอกทีมกันนิดนึงนะครับ ผมจะได้ จัดทีมเพื่อที่จะทำคลิปให้ดูกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผม จะบอกว่าผมเหลือด่านผาแดงนะครับ ที่ผมยังไม่สามารถทำสามดาวได้อย่าว่าแต่สามดาวเลยครับ ได้ <laughs> แต่เฮียดาวเดียวกูก็ยังไม่ได้ <laughs> แเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีใครผ่านผาแดงแล้วนะครับสามดาวระดับแปดความยากเนี่ยนะครับ กรุณาบอกผมด้วยนะครับผมก็ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันผ่านยังไงนะครับก็โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเฮ้ย แล้วก็รหัสแอดเฟนด้วย <laughs> จะได้มีเพชรนี่เก็บเพชรไว้ ห้าพันเก้าร้อย แล้วเนี่ยเห็นป่ะเออจะมาเปิดใคร จะมาเปิดกวนอูปลุกให้พวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยเสือกออกเตียวหุยอีก กวนอูรอไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.